แมนยูตัดสินใจแล้วหลังสแกนอาการเจ็บมาคัสแรชฟอร์ด ดาวยิงตัวเก่ง ก่อนปะทะเซบียายูโรปาลีกรอบ แปด ทีมนัดแรก เดอะมิเรอร์สื่อดังเมืองผู้ดี รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สี่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจไม่เสี่ยงใช้งานมาคัสแรชฟอร์ด ดาวยิงตัวเก่งที่ซัดไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูในศึกยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมนัดแรกเปิดบ้านต้อนรับเซบียาอันดับ สิบเอ็ด ลาลีกาสเปนในคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เมษายนนี้ มาคัสแรชฟอร์ดเพิ่งมีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อโคนขาหนีบจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่แมนยูชนะเอเวอร์ตัน สองต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จนต้องถูกเปลี่ยนตัวในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ก่อนเข้ารับการสแกนเมื่อวานนี้ เพื่อตัดสินใจว่าจะใช้บริการในศึกยูโรปาลีกปะทะเซบีย่าหรือไม่ ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าแมนยูจะยังไม่เสี่ยงให้แรชฟอร์ดลงเล่นในเกมนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการเจ็บหนักจนต้องพักยาว เนื่องจากปีศาจแดงยังต้องลุ้นแชมป์อีก สอง รายการในฤดูกาลนี้ ทั้งยูโรปาลีกที่เข้ามาถึงรอบ แปด ทีม และ เอฟ เอ คัพที่เข้ารอบรองชนะเลิศไปพบไบรตันแอนด์โฮฟอร์อัลเบียน รวมถึงยังต้องลุ้นท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกในช่วง เก้า นัดสุดท้าย เพื่อคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าอีกด้วย อย่างไรก็ตามรายงานยังไม่ระบุว่าแรชฟอร์ดจะพลาดการลงสนามให้แมนยูนานแค่ไหน ซึ่งต้องรอสโมสรออกมาอัปเดตอย่างเป็นทางการอีกครั้ง